สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาสอนวิธีการบีบอัดไฟล์นะคะ ไฟล์นามสกุลอ๋ออะไรนะ ไฟล์นามสกุล เดี๋ยวนะคุณครูน้ำฝนจำไม่ได้ ไฟล์นามสกุล A R A R A R นะคะ อ่ะ จะมาบีบอัดไฟล์นามสกุล rar นะคะทุกคน หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมต้องบีบอัดไฟล์นะคะ เราจะบีบอัดไฟล์ในกรณีที่ว่าเนื้อหาของเราเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะ แล้วเราต้องการที่จะบีบอัดไฟล์เพื่อที่จะให้ขนาดไฟล์เรามีขนาดที่เล็กนะคะ เพื่อที่ง่าย เพื่อที่ให้ง่ายต่อการที่เราจะส่งไปให้เพื่อนต่อๆไปได้ง่ายขึ้นนะคะ งงไหม ไม่งงเนาะ บีบอัดไฟล์ขนาดใหญ่ให้เป็นไฟล์ขนาดเล็ก โดยใช้นามสกุล rar นะคะแล้วก็มาสอนวิธีการบีบอัดแล้วเนี่ย ก็จะมาสอนวิธีการเอาไฟล์ออกจาก rar ด้วยนะคะอ่ะ ทีนี้ให้เราเนี่ยคะ วันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างในเดสก์ท็อปเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนคลิกขวาเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะบีบอัดไฟล์นะคะ คลิกขวาจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกอันนี้ เพิ่มเข้าห้องทับสามเป็นสำเนา rar นะคะ เลือกอันนี้นะคะ เขาก็จะทำการบีบอัดไฟล์ตืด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 ให้เรานะคะ ไฟล์มีขนาดใหญ่ก็จะใช้เวลาในการประมวลผลนานนะคะ แต่ว่าไฟล์ถ้าไฟล์มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากก็จะใช้เวลาในการประมวลผลที่ค่อนข้างเร็วเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวนี้ เราทำการคลิกขวาเปิดไฟล์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีทั้งหมดสองโฟลเดอร์อย่างนี้นะคะ เราจะเลือกโฟลเดอร์ข้างล่าง เพราะว่าโฟลเดอร์ข้างล่างคือโฟลเดอร์ที่เราทำการบีบอัดไฟล์นะคะ ดับเบิลคลิกแล้วลากคลุมค่ะทุกคน ดับเบิลคลิกแล้วลากคลุม จากนั้นคลิกขวาค่ะ ทำการแยกไปที่โฟลเดอร์ที่เราระบุนะคะ ก็ทำการแยกไปเลย อ่า ทีนี้เราจะต้องมีโฟลเดอร์ที่เราจะนำงานชิ้นเนี้ยไปใส่นะคะ คุณครูน้ำฝนขออนุญาตเลือกตัวเดสก์ท็อปละกันนะคะ อ่า โฟลเดอร์ใหม่นะคะทุกคน คลิกโฟลเดอร์นั้นทำการตกลงค่ะ ปื้อประมวลผลตืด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 ทีนี้เราจะไปดูว่าไฟล์งานที่เราทำการแยกมาเนี่ย มันเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์เราจริงหรือเปล่านะคะ โกหกหรือเปล่านะ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แทนแทนแทนนะคะ ได้ไฟล์งานที่เราทำการบีบอัดไฟล์เรียบร้อยนะคะ จากที่เป็นไฟล์ rar เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น Microsoft Word เอ่ย Micro Excel เอ่ย หรือว่าจะเป็น พี ดี เอฟ เอ่ยนะคะ เป็นรูปภาพต่างๆ ก็จะได้มาในไฟล์ที่สมบูรณ์นะคะทุกคน ถ้าใครกำลังมองหาวิธีการบีบอัดไฟล์พร้อมการแปลงไฟล์นะคะ ก็ ดูคลิปนี้ได้เลยเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะในในการ บีบอัดไฟล์เนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ